การใดที่ทำให้ลูกเป็นแบบนี้บ้างจริงๆมันก็หายยากมากเลยแต่เรามีหลักการง่ายๆที่จะสอนลูกให้ลูกเราเนี่ยเป็นคนที่สามารถเป็นแชมป์เป็นผู้ชนะนะครับและสามารถก้าวข้ามทุกความท้าทายไปได้นะครับอ๋อคุณสายสินบอกว่าหมอทีมหล่อทุกวันต้องหล่อเพื่อชาตินะครับจำไว้นะครับใครที่เวลาแต่งตัวสวยแล้วมีเพื่อนแซวนะครับก็ขอบคุณเพื่อนไปนะครับแล้วบอกเพื่อนว่าเราต้องสวยเพื่อชาตินะ ถ้าเราทำหน้าตาแบบ ไม่สดใสนะครับเป็นคนขี้โรคสมมตินะหน้าตาเหมือนคนขี้โรคอย่างเงี้ยหรือหน้าตาแบบสิวปุเลยนู่นมีรอยด่างดำบนหน้ามันจะทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นหน้าเราแล้วเป็นทุกข์ นะครับโอเคนะครับมาเริ่มเลยดีกว่านะครับ สามวิธีในการสอนลูกให้เป็นแชมป์นะครับข้อที่1นะครับคือพ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างหรือเป็น super mom หรือ super dad เลยอันนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยบางคนบอกว่าเราสอนด้วยปากได้ไหม เราสอนด้วยปากเป็นหลักได้ไหมจริงๆแล้วมนุษย์เรียนรู้นะครับจากการ เป็นแบบอย่างมากกว่าสมมุติว่าผมบอกว่าการทิ้งขยะไม่ดีแต่เวลาผมขับรถไปที่ไหนนะครับผมอยากจะทิ้งขยะผมก็เปิดกระจกลงแล้วผมก็ทิ้งขยะนะครับเมื่อวันก่อนผมไปที่เขาใหญ่มานะครับที่เขาใหญ่มาปุ๊บลูกสาวผมเขากินไอติมเสร็จ นะครับ เขาก็ถือไว้นะครับ ในรถเราก็แซวเล่นๆเฉยๆนะครับแซวเล่นๆบอกว่า เนี่ย ก็เปิดกระจกแล้วทิ้งก็ได้ลูกสาวบอกว่าทิ้งไม่ได้มันสกปรกสังเกตไหมครับว่าในเมื่อเราเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีเราไม่เคยเปิดกระจกแล้วทิ้งขยะ เวลาเราเห็นขยะนะครับบางทีผมเดินผ่านเนี่ยแล้วมันเป็นขยะที่ไม่เปียก แล้วผมเห็นแล้วขยะมันล้นออกมาจากข้างนอกถังเนี่ยผมก็จะหยิบขยะเนี้ย 1-2 ชิ้นใส่ในถังขยะให้ลูกดูตั้งแต่เด็กๆเลยตั้งแต่ ลูกจำความได้ประมาณสัก 2-3 ขวบเนี่ยผมก็ทำให้ลูกดูแล้วพอเขาเห็นเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าขยะไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอะไรขยะคือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบร่วมกันถ้าอะไรเราทำได้เราก็ทำแต่ถ้าโอ้โหขยะมันแบบเปียกเลยมีหนอนขึ้นโอเคอันนั้นผมก็ไม่แนะนำว่าให้เราหยิบแล้วก็ใส่ถังขยะให้ลูกดูเพราะว่าเราก็ต้องสอนลูกเหมือนกันว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งที่เกินเขาเรียกว่า เกินขีดที่เราตั้งไว้เราอาจจะไม่ทำก็ได้เราไม่จำเป็นต้องทำความดีทุกอย่างบนโลกใบนี้แต่เรา ก็ไม่ได้สอนลูกว่าห้ามทำความดีมันจะต้องมี balancing นิดหนึ่งนะครับดังนั้นสูตรง่ายๆข้อหนึ่งนะครับการที่เราจะเป็นตัวอย่างที่ดีเนี่ยนะคือเราทำให้เป็นแบบอย่างเลยผมยกตัวอย่างเอาแบบว่าเห็นในชีวิตประจำวันได้ง่ายคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเขาไม่ค่อยสอนอะไรผมนะผมจำแบบแทบจะจำความไม่ค่อยได้เลยอ่ะผมว่าน้อยมากอ่ะคำพูดที่หลุดออกจากปากเขาอ่ะมันไม่มีคำคมอะไรที่ผมเอามาแบบบอกได้แต่ว่าผมเห็นจากสิ่งที่เขาทำคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเขา เป็นลูกคนจีนเนาะเป็นลูกคนจีนทั้งคู่เลยทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยแล้วเวลาที่เขาสอนเรานะเขาสอนแปลกมากเลยนะผมเคยเห็นพ่อแม่คนจีนส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าหรืออย่าทำอย่างนั้นหรืออย่าทำอย่างนี้แต่พ่อแม่ผมเนี่ยไม่สอนอะไร พ่อแม่ผมเนี่ยเขาทำเป็นตัวอย่างอย่างเช่นเขาอยากให้ผมรู้สึกว่าการไปทำงานเป็นสิ่งที่ดี วิธีการเขาคือคุณแม่ผมเปิดคลินิก พยาบาลและผดุงครรภ์ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็เห็นคุณแม่เปิดคลินิกตลอดเลยแล้วผมเห็นเขาตื่นตี 5ทุกวันมาปัดกวาดเช็ดถูร้านนู่นนี่มาเตรียมยาเตรียมนู่นนี่เปิดร้าน แล้วผมก็เห็นคุณพ่อผมเนี่ยตื่นแต่ตี 5เหมือนกันเลยเตรียมนู่นนี่ทุกอย่างเลยแล้วก็เสร็จปุ๊บก็ขับรถไปทำงาน ซึ่งบ้านผมเนี่ย จะห่างจากตัว โรงเรียนที่คุณพ่อผมสอนอยู่คุณพ่อผมเป็นครู ห่างประมาณ42กิโลแล้วเราก็เห็นเขาทำแบบนี้ทุกวันแล้วเขาไม่เคยบ่นนะว่าเหนื่อยเขาไม่เคยบ่นว่ามันแบบลำบากเขาก็จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังว่าช่วงนี้โรงเรียนมีอันนั้นอันนี้นะครับตอน กินข้าวมื้อเย็นคุณแม่ก็จะบอกว่าวันนี้มีคนไข้เป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยคือเขาจะมาเล่าให้ฟังเล่าสู่ให้ฟังบนโต๊ะกินข้าวแล้วมันก็ดูบรรยากาศมันเป็นบรรยากาศของความสนุกในการทำงานผมก็เลยซึมซับมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่า ผมต้องโต แล้วผมต้องทำงานที่มันสนุกแบบเนี้ยได้อารมณ์สนุกแบบนี้ก็คือได้ไปทำงานที่มันมี passion บางอย่างที่เอาไปแก้ไขปัญหาบางอย่างหรือว่าไปทำเพื่อทำให้อะไรบางอย่างมันดีขึ้นพอเราพยายามทำแบบนี้ในครอบครัวสิ่งเกิดขึ้นคืออะไรไหมผมเห็นเพื่อนผมพอเขาเริ่มทำงานนะเพื่อนผมจะบอกเลยว่าตอนเป็นเด็กอะสนุกที่สุด ตอนเป็นเด็กอะสบายที่สุดอยากกลับเป็นเด็กจังเลยแต่ผมแปลกมากเลยนะผมฟังเพื่อนผมพูดแบบนี้ ผมรู้สึกเลยว่า ผมไม่เห็นอยากกลับเป็นเด็กเลย เพราะผมรู้สึกว่าตอนเป็นเด็กเนี่ยเรามีความจำกัดขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ขับรถยนต์ไม่ได้เรา ไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้ เราไม่มีเงินซื้อบ้านใหญ่ๆแบบนี้เราไม่มีเงินซื้อรถ เราไม่มีความสามารถที่จะทำอะไรเลยเพราะว่าเด็กเนี่ยมีความจำกัดในการทำหลายอย่างมากดังนั้นผมไม่เคยรู้สึกเลยว่าอยากจะกลับไปเป็นเด็กผมอยากจะเป็นคนโตแล้วก็โตแบบเนี้ยอยู่ตลอดเวลาไม่เคยอยากจะกลับไปเป็นเด็ก เหมือนกันนะครับเวลาที่ผมเริ่มมาทำธุรกิจลองนึกสภาพตามนะครับตอนผมมาทำธุรกิจก็เหมือนกันนะครับคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเขาจะสอนตลอดเลยว่าที่ผ่านมามันเป็นประสบการณ์ ไม่มีอะไรที่เป็นผิดถูกหรอกมันเป็นประสบการณ์ทั้งหมดตอนทำธุรกิจ ผมก็เห็นคุณแม่ผมเนี่ยไม่เคยทำคลินิกก็ทำคลินิกไม่เคยมีบ้านเช่าก็มีบ้านเช่าไม่เคยเป็นเกษตรกรก็ไปเป็นเกษตรกรตอนนี้ก็มีฟาร์มปลาอยู่ประมาณน่าจะ10 กว่าบ่อได้แล้วก็มีหมูอีก 2,000 ตัวนะครับเป็นฟาร์มหมูนะครับแบบโรงเรือนปิดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราเห็นเขาทำอะไรหลายอย่างตลอดเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าอ๋อ เป็นพยาบาลก็ทำอสังหาให้เช่าได้ เป็นเกษตรกรก็ได้ทำฟาร์มหมูก็ได้ทำฟาร์มปลาก็ได้ทำนู่นทำนี่ได้หลายอย่างพอผมเห็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมก็ได้เรียนรู้แล้วว่าอ๋อมนุษย์ไม่ได้มีแค่อาชีพเดียวสำคัญนะครับ มนุษย์ถ้าเราบอกเขาว่า เราเป็นครูก็ต้องเป็นครูตลอดไปเราเป็นหมอก็ต้องเป็นหมอตลอดไปหรือเราเป็นพนักงานประจำก็ต้องเป็นพนักงานประจำตลอดไปสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเกิดคล้ายๆกับช่วงเนี้ยที่หลายคนตกงานผมเห็น พี่ๆบางคนเขาเรียกว่าเป็นคนขับเครื่องบินเนาะนะเป็นคนขับเครื่องบินซึ่งจริงๆเป็นอาชีพที่เท่มากเลยผมก็อยากเป็นแต่ว่าเนื่องจากผมเนี่ยสายตาสั้นก็ไม่สามารถไปเป็นคนขับเครื่องบินได้นะครับต้องสายตาปกติสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอวันหนึ่งเราตกงาน เราต้องรู้จักการปรับตัวครับอันนี้สำคัญมากเลยดังนั้นถ้าเราสอนให้ลูกเรารู้ว่าจริงๆเรามีกี่อาชีพก็ได้ลูกเราจะรู้จักการปรับตัวเหมือนที่เราเห็นในข่าวอะว่า นักบินคนนึงเป็นไลน์แมนนักบินคนนึงไปขายก๋วยเตี๋ยวสังเกตไหมครับว่าเราสามารถปรับตัวได้ไม่ว่าโลกนี้จะถูก disruption กี่รอบก็ได้นะครับโอ้ว้าวเดี๋ยวดูนิดหนึ่ง โอ้วันนี้เยอะนะครับเนี่ยนะครับ คุณอ่านบอกว่าสอนด้วยการทำให้เห็นคือสุดยอดใช่ครับจริงๆผมว่าวิธีนี้จะดีสุดเพราะว่าบางที การที่เราเรียนทฤษฎีมาเยอะๆมันยากที่จะเอามาใช้ได้จริงแต่ถ้าเขาเห็นตัวอย่างอย่างเช่นผมเห็นตัวอย่างจาก คุณพ่อคุณแม่ผมว่าอ๋อชีวิตมีหลายอาชีพได้เหมือนกันครับลูกสาวผมก็คิดแบบนั้นลูกสาวผมตอนแรกเขาก็เห็นเป็นหมอหมอก็ดีนะครับพอผมสักพักหนึ่งผมเป็นหมอด้วยเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยเขาบอกเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ดีเขาก็หัดตัดต่อคลิปแล้วก็มี YouTube Channel เป็นของตัวเองสักพักหนึ่งเขาเห็นผมเนี่ยผอมลงเรื่อยๆตั้งแต่เด็กๆครับเขาเกิดมาพร้อมกับเคยเห็นพ่อตัวใหญ่แล้วพ่อค่อยๆตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงแล้วก็มีกล้ามแล้วเขาก็รู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีสำคัญนะครับ เด็กถูกปลูกฝังว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีเพราะเขาเห็นพ่อของเขาวิ่งหน้าบ้านทุกวันตอน 6 โมงเช้าตอนช่วงลดความอ้วนสังเกตไหมครับแล้วพอช่วงโควิดเขาก็เห็นพ่อเขาว่าล้างรถทุกวันเลยวันละ2คันเพราะว่าไม่กล้าไปวิ่งหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเจอคนเป็นโควิดแล้วก็เลยใช้วิธีการนะล้างรถทุกวันเขาก็เห็นเราทำแบบนี้ตลอดแล้วเขาเลยรู้สึกและฝังใจเลยว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีสังเกตนะครับว่าเวลาเราทำอะไรเป็นแบบอย่างแค่นี้เองผลสุดท้ายนะครับ เราก็จะสอนเขานะครับ ง่ายๆครับจากสิ่งที่เราเป็นอยู่นะครับง่ายกว่านะครับนะครับคุณอำไพบอกฟังหมอทีมแล้วรู้สึกคิดบวกมากขึ้นว้าวยินดีมากเลยครับจริงๆแล้วผมว่าการที่เราได้มีโอกาสนะครับคุยกันแบบนี้ทุกๆสัปดาห์มันช่วยทำให้เราจูนคลื่นสมองอยู่ในชั้นอัลฟาตลอดเวลาเราจูนคลื่นสมองอยู่ในชั้นอัลฟานะครับมันก็จะส่งผลให้เราไปจูนกับลูกทำให้ลูกเนี่ยคิดเหมือนเรานะครับซึ่งง่ายมากเลยนะครับ โอเคนะครับมาถัดมานะครับคุณสายสินบอกว่าแบบอย่างที่ดี ย่อมดีกว่าคำสอนใช่ครับแบบอย่างที่ดีมันง่ายกว่านะครับเราไม่จำเป็นต้องเฟกต่อหน้าลูกได้เราก็ทำเป็นธรรมชาติแล้วผลสุดท้ายเนี่ยพอเราทำเป็นธรรมชาติใช่ไหมครับมันก็ไม่จำเป็นจะต้องสอนลูก ไม่จำเป็นจะต้องแบบมีคำคมอะไรนึกออกไหมผมไม่เคยเห็นพ่อแม่ผมมาพูดอะไรที่มันเป็นคำคมบาดใจไม่เคยนะแต่สิ่งที่เขาทำมันทำให้เป็นผมวันนี้อย่างนั้นเหมือนกันครับเราเปลี่ยนตัวเองวันนี้อย่างเช่นนะครับลูกผมก็ถามว่าทำไมหม่าม้าไม่ออกมาอยู่ที่บ้านเหมือนป๊าป๊าบ้างล่ะอันนี้เขาถามแฟนผมนะลูกผมถามว่าทำไมหม่าม้าไม่ออกมาอยู่ที่บ้านแบบป๊าป๊าบ้างนะครับหม่าม้าก็บอกว่าหม่าม้าชอบที่จะเป็นพยาบาลดมยาสลบ แล้วก็ชอบที่จะ นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมาทำธุรกิจเป็นออนไลน์ด้วยเห็นไหมครับว่าสังเกตไหมครับว่า พอแฟนผมพูดแบบนี้มันเลยทำให้ ลูกสาวผมรู้สึกว่าเราสามารถทำ2อย่างหรือ3อย่างก็ได้นะครับอ่ะข้อที่2นะครับข้อ2นะครับ ฝึกป้อนข้อมูลผู้ชนะให้ลูกอันนี้สำคัญมากนะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่ลูกจะได้เรียนรู้อีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่ลูกรู้สึกว่าลูกทำไม่ได้ ลูกเขารู้สึกว่าเขาแพ้ลูกเขารู้สึกว่าเขาผิดหวังลูกเขารู้สึกว่าเขาแบบ ทำอะไรผิดพลาดบางอย่างนะครับแล้วเราก็จะมีคำพูด นะครับเพื่อจะสอนเขาง่ายๆนะครับ บางคนบอกว่าคำพูดพวกนี้ไปหาซื้อจากไหนหรือว่าไปเรียนจากไหนผมบอกได้เลยว่าไม่ยากครับเราเดินเข้าไปใน C1 Book ร้านหนังสือในอินร้านหนังสืออะไรก็ได้ครับแล้วเสร็จปุ๊บคุณเปิดหนังสือมาสักคนหนึ่งที่คุณรู้จักอย่างเช่นอ่ะคุณอาจจะรู้จัก วอร์เรน บัฟเฟตเป็นเทพเจ้าแห่งการลงทุนหรืออะไรนะพูดภาษาเด็กๆอ่ะพูดประมาณนี้เป็นนักลงทุนผู้ยิ่งใหญ่คนหนึ่งเราอาจจะรู้จักอีลอน มัสก์ เราก็หยิบหนังสืออีลอน มัสก์มาเราอาจจะรู้จักดีร็อกกี้เฟลเลอร์นะครับเป็นคนที่น่าจะเป็นรวยอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับในสมัยก่อนนะครับแล้วก็คุณอาจจะรู้จักกับ อาจจะรู้จัก ดีรูสเวลอะไรประมาณนี้คือคุณเลือกสักคนหนึ่งอ่ะที่คุณรู้จักสักคนหนึ่งอย่างผมเนี่ย ผมชอบอ่านอ่ะมีวอร์เรน บัฟเฟตนะอีลอน มัสก์ผมมีไบรอัน เทรซี่นะมีอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีมี เขาเรียกอะไรนะผมนึกชื่อไม่ออกบรูซลี <laughs> ติดอยู่ที่ปากนะบรูซลีนะครับนะครับคุณอ่านบอกว่าฝึกป้อนข้อมูลผู้ชนะใช่นะครับฝึกป้อนข้อมูลผู้ชนะคำ วิธีการคิดบางอย่างพวกนี้บางที คนสำเร็จผมว่าผมอ่านหนังสือมาเยอะมากเลยเป็นร้อยๆเล่มนะเฉพาะเรื่องชีวประวัติอย่างเดียวผมก็เห็นคนทุกคนคล้ายๆกันอะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสียสังเกตนะครับ เราจะเห็นภาพลักษณ์คล้ายๆกันหมดเลยนะมีข้อดีแล้วก็มีข้อเสีย มีข้อดีบางอย่างที่คนอื่นคิดว่าเป็นข้อเสีย ก็มีนะครับอย่างเช่นผมมี ฮีโร่คนหนึ่งคือริชาร์ดแบรนสันตอนนี้มีธุรกิจนะครับทั่วโลกเลยประมาณ400ธุรกิจด้วยกันถ้านับปี 2020 นะครับประมาณ400ธุรกิจริชาร์ดแบรนสันจะมีปัญหาเรื่องการเรียนคือเรียนหนังสือแล้วอ่านไม่เข้าใจอ่ะคือริชาร์ดแบรนสันเป็นโรคชนิดหนึ่งเลยแหละผมว่าถ้าทางการแพทย์เราถือว่าเขาเป็นโรคชนิดหนึ่งนะครับเป็นเขาเรียกว่า เป็นโรคที่มีความเข้าใจต่อตัวหนังสือหรือการเรียนเนี่ยค่อนข้างช้าแต่เขาสามารถเรียนด้วยวิธีอื่นได้ก็คือเรียนจากประสบการณ์ได้ดังนั้นเขาก็ล้มลุกคลุกคลานตลอดเคยเกือบจะติดคุกนะครับเคยเจ๊งกับธุรกิจเคยผิดพลาดเคยนู่นเคยนี่แต่ตอนนี้เขาเป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งนะครับของประเทศอังกฤษไปเรียบร้อยแล้ว เวลาที่เรานะครับค่อยๆใส่ข้อมูลผู้ชนะเข้าไปให้กับลูกนะครับมันจะเกิดแบบนี้ครับเดี๋ยวผมวาดรูปให้ดูอันนี้สำคัญมากเลยนะครับคนส่วนใหญ่ถ้ารู้เรื่องนี้เอาไปใช้ได้ต่อชีวิตเลย ปกติแล้วสมองคนเราเนี่ยผมแบ่งให้เป็น2ส่วนส่วนแรกนะครับเขาเรียกว่าจิตสำนึก ส่วนที่2เขาเรียกว่าจิตใต้สำนึกเวลาที่เราป้อนข้อมูลจิตสำนึกเข้าไปนะครับ สักพักหนึ่งมันจะถูกย้ายมาอยู่จิตใต้สำนึกแล้วจิตใต้สำนึกเนี่ยพอมันรวมกันมากๆหนาแน่นมากมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่านิสัยถ้าเราอยากสร้างนิสัย เราก็ต้องป้อนข้อมูล ที่ดีเข้าไปก็คือป้อนข้อมูลผู้ชนะเข้าไปในลูกของเรา ให้เขารู้สึกว่าคนสำเร็จเขาคิดยังไงนะโดยการที่ผ่านคำพูดของเรา นะครับอันนี้ก็สอนนะครับอย่างแรกนะครับ คือทำเป็นแบบอย่างเนาะผมบอกแล้ว 80% ส่วนคำพูดที่ป้อนเข้าไปเนี่ยแค่ 20% สังเกตไหมว่าผลสุดท้ายนะก็กลับไปข้อ1ยังไงซะเราต้องทำเป็นแบบอย่างแล้วคำพูดเนี่ยจะเป็นคำพูดที่เราสามารถสอนเข้าไปเพิ่มได้นะครับข้อที่3นะครับนะ ข้อที่3นะครับเลิกใช้คำว่าผิดและถูกที่บ้าน ผิดและถูกให้ใช้ที่โรงเรียนก็พอเพราะว่าเวลาที่เราใช้ผิดและถูกเนี่ยมันมีประโยชน์ที่โรงเรียนหนึ่งอย่างคือมันช่วยเรื่องการวัดผล เพราะว่าถ้าคุณครูที่โรงเรียนเขาไม่มีผิดกับถูกเขาจะไม่สามารถให้คะแนน ได้เลยสำหรับประเทศไทยนะถ้าเกิดสำหรับประเทศอื่นเขาอาจจะมีวิธีการให้คะแนนแบบเขาเรียกว่าเป็นวิธีการเขียนเรียงความแล้วให้คะแนนที่เขียนเรียงความก็ได้แต่ผลสุดท้ายการให้คะแนนมันก็จะมีคำว่าผิดและถูกในความคิดเห็นของคุณครูอยู่ดีซึ่งอันนั้นเอาไว้สำหรับเรื่องการเรียนแต่สำหรับเรื่องชีวิตจริงๆลองสังเกตครับชีวิตเราจริงๆบางทีมันก็ไม่ได้มีผิดถูกขนาดนั้นนะมันเป็นเรื่องของการ ทำแล้วไม่ได้ตามเป้าหมาย ปรับแล้วก็เดินต่อทำแล้วไม่ได้ตามเป้าหมายใช่ไหมปรับใหม่แล้วก็เดินต่อจริงๆชีวิตจริงมีแค่นี้ดังนั้นผมแนะนำให้พ่อแม่สอนแบบนี้ที่บ้านนะครับดังนั้นอย่างเช่นตอนที่ผมถามเขาว่าทำไมเขาถึงเก่งภาษาอังกฤษผมถามลูกสาวผมเขาบอกว่าก็ไม่ยากนะป๊าเราก็แค่ ฟังฝรั่งพูดแล้วเราลองหัดพูดตามพูดไม่เหมือน พูดใหม่พูดไม่เหมือนพูดใหม่พูดไม่เหมือนพูดใหม่เขาก็บอกเขาก็ฝึกลิ้นของเขาแบบนี้ตั้งแต่ตอน3ขวบอะพูดไม่เหมือนพูดใหม่พูดไม่เหมือนพูดใหม่จนตอนนี้เขาสามารถพูดเป็นสำเนียงภาษาอังกฤษนะครับได้เหมือนฝรั่งเลยคำถามก็คือทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นเพราะว่าที่บ้านผมจะไม่สอนว่าผิดหรือถูกเลย จะไม่สอนว่าผิดหรือถูกแต่ลูกรู้นะว่าถ้าผิดได้0คะแนนเขาก็ยังเคยเอาอันนี้มาให้ดูเลยผมยกตัวอย่างเนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เองนะครับเขาเคยมี เอกสารอย่างนี้นี่มาแบบนี้เลยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเวลาเขาทำการบ้านเนี่ยคุณครูก็จะมีผิดกับถูกคือเขารู้อยู่แล้วครับผมว่าการที่ผิดกับถูกมันเป็นเรื่องที่เราไม่จำเป็นต้องสอนลูกเราก็ได้เพราะลูกเราได้เรียนจากโรงเรียนทุกคนรู้จักผิดและถูกเรียบร้อยแล้วมันเป็นการวัดผลแต่สิ่งหนึ่งที่เด็กส่วนใหญ่จะไม่รู้ก็คือเด็กส่วนใหญ่เขาไม่รู้ว่าเวลาที่เราผิดพลาดแล้วจะเดินไปข้างหน้าทำอย่างไรนะเพราะว่าไงครับในโรงเรียนเนี่ยเขาจะสอนแค่ผิดแล้วไปแก้ใช่ไหม เพราะว่ารู้ว่าวิธีการที่ถูกคืออะไรแต่ลองดูนะครับ ลองมาเริ่มจาก งานดู สมมุติถ้าเราทำ แล้วงานเนี่ยมันไม่ประสบความสำเร็จมันไม่มีหนังสือบอกนะว่างานที่ทำเนี่ยทำยังไงให้ประสบความสำเร็จสมมติว่าเราไปทำงานแล้วสมมติว่าโปรเจกต์เนี้ย นะครับลูกค้าไม่ชอบ คำถามก็คือ ที่ถูกคืออะไรไม่มีนะครับสมมตินะเราทำโปรเจกต์สักอย่างหนึ่งอะที่ถูกคืออะไรไม่มีอะ แต่มันคือที่ถูกใจที่ถูกใจลูกค้าคืออะไรต่างหากสังเกตนะครับว่าพอถึงเวลาชีวิตจริงๆมันไม่มีถูกกับผิดแล้วครับมันมีแต่การปรับว่าทำยังไงจะถึงเป้าหมายได้อันนี้สำคัญมากเลยนะครับคุณกฤษดาบอกขอบคุณคุณหมอมากค่ะได้ความรู้แล้วกลับปรับไปใช้กับลูกๆนะครับสำคัญมากเลยครับเดี๋ยวเรามาเจอกันแบบนี้วันอังคารกับพฤหัสบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยจูนกันนะครับแล้วทุกคนจะเข้าใจง่ายว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราสามารถสอนลูกให้เป็นแชมป์ได้เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการที่เรานะครับ โปรแกรมให้ลูกเป็นแชมป์เลยมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันคือการโปรแกรม วิธีคิดที่ถูกต้องวิธีคิดที่ถูกต้องเกิดจากข้อ1ครับคือเราทำเป็นแบบอย่างข้อ2เกิดจากการใส่ข้อมูลบางอย่างเข้าไป 20% ข้อ2เนี่ยแค่ 20% เองแล้วข้อ3ก็คือเราพยายามอย่าไป สมมุติว่าอันเนี้ยเป็นก้อนหินอย่าเอาก้อนหินไปวางไว้หน้าลูกแล้วให้ลูกสะดุดล้มบ่อยๆพยายามอย่าบอกลูกว่าผิดหรือถูกเพราะในชีวิตจริง ไปชีวิตจริงนะผมบอกได้เลยว่ามันไม่ได้มีผิดและถูกแบบนั้นนะครับมันก็เป็นการแค่ปรับแล้วสิ่งสำคัญก็คือถ้าเราไปบอกเขาว่าผิดหรือถูกเนี่ยเด็กจะกลัวผมเห็นสภาพเด็กแบบนี้เยอะมากเลยคือรู้สึกกลัวว่าแบบไม่กล้าทำกลัวผิดไม่กล้าทำกลัวผิดผมเจอแบบนี้เยอะมากเลยนะครับแต่ผมจะบอกลูกผมเลยว่าอ๋อทำเลย ทำเลย อย่างเช่นเขาล้างจาน ถ้าจานแตกก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะให้ล้างแก้วพลาสติก กับจานพลาสติกก่อนอันไหนที่เป็นชามเป็นแก้วหรือเป็นแก้วที่ทำจากตัวแก้วเลยเราก็จะไม่ให้ล้างสังเกตไหมครับว่าเราค่อยๆค่อยๆบอกเขาไปแบบนี้นะครับง่ายๆจะง่ายกว่า นะครับแล้วเขาก็จะเป็นผู้ชนะได้ง่าย บางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เราเห็นคนอื่นทำแล้วเป็นสิ่งที่ผิดเนี่ย เราจำเป็นต้องไปสอนลูกไหมนะครับ จริงๆแล้วผมว่ามีสองแง่ด้วยกันนะเวลาเราเห็นคนอื่นแล้วเอาคนอื่นมาบอกว่าผิดหรือถูกเนี่ยบางทีมันก็เป็นสองแง่ผมยกตัวอย่างสมมติมีข่าวข่าวหนึ่งนะครับที่เราเห็นในทีวีบอกว่า เห็นในทีวีว่าตอนแรกนะมีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่ปั๊มนะครับแล้วก็ถูกถ่ายคลิปมาว่าพูดจาหยาบคาย พูดจาหยาบคายนะ เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนหลังเนี่ยพอนักข่าวไปสัมภาษณ์เด็กปั๊มคนนี้ปรากฏว่า ถูกยั่วยุจาก ลูกค้าที่มาเติมน้ำมันแต่ว่าเป็นถังน้ำมันที่เขาเรียกว่าไม่ได้มาตรฐานเด็กปั๊มจึงไม่สามารถที่จะเติมได้ก็เกิดการทะเลาะกันสังเกตไหมครับว่ามันมีข้อมูลจากสองฝั่งนะครับที่เราได้ยินกันคนละครั้งดังนั้นที่บ้านผมเนี่ยผมจะเน้นว่าถ้าได้ยินข่าวแบบนี้ ผมจะบอกแค่ว่า เราไม่จำเป็นต้องพูดจาหยาบคายเห็นไหมครับอะไรที่มันเป็นแบบเป็นเขาเรียกเป็นเรื่องจริงเลยนะเรื่องจริงแบบเห็นกันต่อหน้าเลยคือ พูดจาหยาบคายเนี่ยไม่ดีเราจะสอนเขาแค่นั้นแต่เราจะไม่ได้สอนนะครับว่าใครเป็นคนถูกใครเป็นคนผิดเพราะว่าอะไรไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ฟังความจากสองฝ่ายดังนั้นผมจะบอกประจำเลยว่าถ้าเกิดเราไป เห็นเหตุการณ์อะไรก็ตามแล้วลูกถามนะครับเราก็จะบอกเขาว่าอันนี้เราบอกได้เดียวคือไม่สมควรพูดคำหยาบคายนะครับแล้วผมก็จะถามเขาต่อว่าถ้าเกิดว่าเป็นเราบ้างล่ะมีคนมาพูดคำหยาบคายกับเราเราทำยังไงลูกสาวผมก็จะตอบสไตล์ผมเลยก็คือเดินหนีพอที่บ้านผมสอนเดินหนีตลอดใครนิสัยไม่ดีที่โรงเรียนเดินหนี ใครชอบเล่นแรงๆเดินหนีนะครับใครที่ ชอบขโมยของเราเดินไปบอกคุณครูเลยว่าคนนี้ขโมยของ แล้วผมก็มาทำที่บ้านก็คือเอาสติ๊กเกอร์แปะที่บ้านผมจะมีสติ๊กเกอร์แบบนี้เต็มเลย นี่ครับสังเกตไหมครับมีสติ๊กเกอร์แปะว่าอันนี้คือของลูกเราชื่อไทม์แบบนี้เป็นต้นสังเกตไหมครับว่าเรามีวิธีการหลีกเลี่ยงหรือมีวิธีการสอนนะอย่างเหมาะสมได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปบอกว่าคนนั้นถูกคนนี้ผิดเพราะว่าการที่เราไปบอกว่าคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีมันเป็นการตราหน้า ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ เรากำลังตราหน้า มนุษย์ด้วยกันเองอยู่ในความรู้สึกผมก็คือมนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ได้ ส่งผลกับเรา นะครับที่ไม่ส่งผลกับเรานะเขาจะทำอะไรก็ได้ก็เรื่องของเขานะครับแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องไปตัดสินเขาก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะมีเหตุผลที่ทำแบบนั้นเขาอาจจะบ้าเขาอาจจะเป็นโรคจิตเวชเขาอาจจะเครียดเขาอาจจะล้มละลายเขาอาจจะอะไรก็ได้อะก่อนที่เขาจะทำพฤติกรรมแบบนั้นบางทีมันมีเหตุผลร้อยแปดพันเก้าผมบอกว่าผมจะสอนลูกเสมอว่าเราไม่